นครราชสีมา เอฟ ซี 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 โคราชาเรามารวมเป็นหนึ่งสวาทแคทเราต้องไปถึง เดินทางไกลเดินไปคว้าที่หนึ่งสวาทแคทเราต้องแชมป์แชมป์แชมป์
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการแฟนซ่าสวาทแคททาง ดี ที วี ช่อง แปด โซดาชาแนลนะครับ วันนี้ผมอยู่ในบรรยากาศสนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะครับ ซึ่งเรามีโปรแกรมพิเศษนะฮะในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในต้นฤดูกาลใหม่นะครับสำหรับการเปิดตัวนะฮะพร้อมที่จะสู้ศึกนะครับในซีซั่นใหม่ของเราในปีนี้นะครับสำหรับทีมสวาทแคทของเรานะครับ และตอนนี้นะฮะเราอยู่ในบรรยากาศที่จะเป็นการแข่งขันนะครับฟุตบอลกระชับมิตรนัดพิเศษนะฮะที่อาจจะมีการเปิดตัวนะครับทีมนักฟุตบอลของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะนะฮะที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่าความพร้อมของทีมของเราด้วยนะครับซึ่งวันนี้เราจะได้ต้อนรับนะครับเปิดสนามต้อนรับทีมอีกหนึ่งทีมนะครับนั่นคือทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนั่นเองนะครับตอนนี้ผมอยู่ในสนามบรรยากาศค่อนข้างจะคึกคักมากเลยทีเดียวนะฮะบรรยากาศในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับพร้อมกับในเรื่องของความพร้อมของทีมนะฮะแล้วก็นักเตะแต่ละคนจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะไปสัมภาษณ์โค้ชด้วยนะครับนั่นคือหัวหน้าสตาฟโค้ชคุณเทเวศกมลศิลป์นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะไปพบกันนะฮะพร้อมกับการสัมภาษณ์นะครับแฟนแฟนของทีมสวาทแคทด้วยนะฮะมาดูว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวสักครู่ติดตามกับรายการแฟนซ่าสวาทแคทครับ
โคราชาเรามารวมเป็นหนึ่งสวาทแคทเราต้องไปถึง เดินทางไกลเดินไปคว้าที่หนึ่งสวาทแคทเราต้องแชมป์แชมป์แชมป์นครราชสีมา เอฟ ซี นครราชสีมา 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 เอฟ ซี นคร